สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดำมหาเสน่ห์ channel เย็นจิตพรทวีคอมโบสาวดำพารวยนะคะ วันนี้สาวดำก็จะเอา ตัวเลขทั้งหมด มาให้ท่านได้ดูได้แคปเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางในงวดวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะเพื่อที่ท่านจะได้ไม่ต้องพลาด แม้แต่คลิปเดียวนะคะดูเลยค่ะ ดูเลยนะคะ มีหลักฐานชัดเจนเนาะ ดูเลยลูกดูเลย นี่นะ อันนี้ของ นาคน้อยร่มโพทองนะคะ นาคน้อยร่มโพทอง ให้มาแล้วเดี๋ยวคุณแม่ไปปิดพัดลมก่อนนะลูกโอ้ย คุณแม่ก็ไม่สบายลูก แต่ว่าก็ ทำหน้าที่นะลูกนะอันนี้ลูกแคปเอาไว้เลยนะคะ มีวันที่16ของนาคน้อย ร่มโพทองนะคะ229ข้างล่าง08นะคะ ให้งวดแรกนะคะนี่นะ ต่อไปก็เป็นของอาจารย์ สมบัวใหญ่นะคะแคปไว้เลยนะ แคปไว้เลยจากแคปไว้เลยจะได้ไม่ต้อง พลาดนะแคปไว้ เราชอบตัวไหนนะคะชอบตัวไหนก็จะได้รู้ว่าในช่อง แม่สาวดำพารวยมีกี่ใบมีคลิปกี่เลขมีเลขกี่อัน อ้าว ถ่ายไว้เลยลูก อันนี้ของพ่อปู่โอเล่ นะคะ ท่านให้มาหางเดียว150เลขล่าง35ปู่โอเล่ให้หางเดียวนะคะ ซึ่งท่านก็มาอยู่ที่สวนธรรม ของสาวดำนะคะ ท่านจะมาอยู่กับสาวดำก็จะไปรับ ท่านนะคะ มีน้องหมาด้วย2ตัวนะคะท่าน ก็สงสารเพราะว่าน้องหมาก็พ่อปู่ท่านจะเลี้ยงมาตลอดนะคะ นะ เอาให้แล้วก็ลูกแคปไว้นะ แคปไว้จ้ะแคปไว้แคปไว้ จะได้ไม่ต้องพลาด นะ ไม่ต้องพลาด คลิปเราจะได้มีไว้ดู ว่า งวดนี้แม่สาวดำให้ แม่นไหม อันนี้เป็นเลขของหลวงพ่อพรนะคะ หลวงพ่อพรท่านในหวยชุดท่านมาเป็นงวดแรกนี่นะคะ ท่านบอกว่าถ้า ออก ถูกก็แล้วแต่น้ำชากาแฟแล้วแต่ ญาติโยมให้ส่ง ผ่านบัญชีสาวดำมาท่านพูดอย่างนี้นะคะแคปเอาไว้เลยค่ะ ของหลวงพ่อพรนะคะ ของหลวงพ่อพรจ้ะ นะคะ ให้มาแล้วนะดูกันเลยลูกดูเลยดูแล้วก็แคปเอาไว้จะได้ ไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆนะคะ มันมีไม่กี่อันนะคะ เราก็จะได้ เก็บรวบรวมไว้ นะคะว่าคลิปไหนหลวงพ่อให้มาหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อชื่ออะไรหลวงพ่อที่ไหนให้มานะคะเราจะรู้ทันทีเลยว่า งวดนี้ของหลวงพ่อองค์ไหนท่านเข้านะคะ จะได้ไว้เป็นหลักฐาน การยืนยันเลยนะคะว่าหลวงพ่อไหนท่านให้เข้า นะคะ ในของงวดนี้นะคะ นาคน้อยร่มโพทอง เพิ่งมาอยู่เมื่อได้3 วันนี้นะ ให้ฮานอยก็เข้า นะคะ อันนี้ก็จะมาเป็นเนี่ยอันนี้เป็นหวยเป็นเลขของตัวเลขของวันที่16 กรกฎาคมนะคะอันนี้สูตรปู่389อย่าลืมนะคะ แคปไว้เลยจ้ะ อย่าให้ตกหล่นนะคะจะได้รู้ ว่าของปู่ เข้า ไหมนี่เป็นงวดที่2ที่ท่านให้ นะคะที่ท่านให้ถ้าท่านเป็นสูตร นะคะ อันนี้นะคะแคปไปเลยแคปไปเลยคุณแม่จะไม่ได้พูดนะ จัดเลยนะคะของอาจารย์บุญลือนะคะแล้วก็ของอาจารย์ คง ให้มานะคะ แล้วก็อันนี้ของปู่เชียงรายค่ะ ปู่เชียงรายนะคะ ชอบตัวไหนก็ซื้อเอานะคะอันนี้ของอาจารย์มีชัย นะคะเพราะว่าช่องสาวดำไม่ได้ พูด นั่นจ้ะนะคะอ้าวแคปไว้เลย ชอบใบไหนก็เลือกเอาจ้ะซื้อเอาจ้ะไม่ชอบก็ไม่ซื้อที่ให้ไปนั้นเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ไม่ได้บังคับให้ซื้อนะคะแล้วแต่ท่านจะซื้อตัวไหน นะคะหลวงปู่หลวงพ่อท่านให้มา ทุกๆรูปเลยค่ะท่านก็อยากจะให้ญาติโยม มีโชคมีลาภนะคะ ค่ะเลขคำนวณของหลวงปู่389งวดที่2นะคะ ดูเลยลูกดูเลยไม่ต้องไอ้นั่นไม่ต้องได้มี คำพูดไหนขัดกันเลยทั้งสิ้นมีหลักฐานชัดเจนว่าหลวงปู่ไหนให้ อะไรยังไง หลวงปู่ไหนให้เลขอะไรและหลวงปู่ไหนที่ให้เข้าให้ไม่เข้าแล้วก็แคปเอาไว้แต่ทีเนี้ยแคปไว้มีเวลาก็นั่งดูเลือกดูว่าเราจะซื้อเราชอบตัวไหน ถ้าคนมีบุญวาสนาก็ชอบตัวออกนั่นแหละ ถ้าคนไม่มีบุญวาสนาก็ชอบเอาตัวที่มันไม่ออกนั่นแหละก็คิดแค่นี้พอถ้าเราถูกก็แสดงว่าบุญวาสนาเราสะสมสร้างไว้นั้น มา มาช่วยเราแล้วอ้าว อันนี้เป็นเลขของ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะนี่นะคะ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้เอาแคปมาเลยจ้ะนะคะอย่าไม่มีตกหล่นนะคะสาวดำจะเก็บไว้เป็นระเบียบมีหลักฐานชัดเจนนะคะ เก็บไว้เป็นระเบียบและมีหลักฐานชัดเจนลูก นะคะว่าใครให้ตัวไหน มีหลักฐานชัดเจนมีการยืนยันชัดเจน นะคะ อันนี้เป็นเลข สาวดำฝันนะคะนี่ค่ะ นะคะที่ว่ามีคนแก่มาบอกนะคะ เนี่ยค่ะแคปไว้เลยค่ะ ไม่ใช่ว่า สาวดำไปบอกให้ซื้อมันไม่ใช่นะคะลอตเตอรี่หาไว้เลยค่ะซื้อเอาซื้อลอตเตอรี่ที่มันออกแล้วไปขึ้นรางวัลที่ไหนก็ได้ค่ะ สนับสนุนรัฐบาลนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปเสียใจว่าซื้อไปแล้วถูกแล้วไม่ได้เงินนะคะ เอาเลยลูกเอาเลยนี่นี่หมอโจ ให้มางวดแรกนะคะ นี่นะคะหมอโจ นะคะที่ท่านให้มานะคะ ดูเลยลูกดูเลย มีหลักฐานชัดเจน ค่ะ มีหลักฐานชัดเจนว่าใครให้มาให้ใครให้มาจากไหนจากไหนนะ มีหลักฐานชัดเจนเลย แคปไว้ลูกแคปไว้ ของใครที่เข้าแม่คุณแม่คือสาวดำก็จะเก็บไว้เป็นหลักฐานว่าของงวดวันที่เท่าไหร่ใครให้เข้าให้ถูก เก็บไว้นะคะจะได้ไม่มี จะได้ไม่ต้อง ไอ้นั่นกันอันนี้สาวดำฝันว่าพระน้องถือป้ายเอามาให้ สาวดำค่ะ มาทั้งผ้าเหลืองเลยนะคะมาให้แล้วก็ไป นะคะ มีหลักฐานชัดเจนเอา เพราะว่าแม่สาวดำจะเอาไว้ จัดไว้เป็นระเบียบเลยพอเวลาหวยออกก็มาดูเลยมาดูว่าของใครให้ของใครเข้า จะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะของใครให้เข้าของใครให้ไม่เข้า นะคะ จะได้รู้ อันนี้ ปู่ฟันธงให้นะคะนี่ค่ะ ฟันธงให้ ดูเอาเลยจ้ะดูเอาเลยนะ ดูเลยลูกดูเลยว่า ชอบไหมถ้าชอบก็จัดไปเลยค่ะ หมดหรือยัง หมดยังนะคะ นั่นแหละแน่นอนชัดเจน นะคะ แน่นอนชัดเจน แน่นอนชัดเจน หมดหรือยัง นะคะ แน่นอนชัดเจนนะคะ หมดหรือยังคะหมดหรือยัง นะ หมดแล้วนะ นะคะมีทั้งหมดกี่ใบ นะคะ นี่นะคะ แคปไปแคปยังเอา แคปเลยจ้ะแคปเลยนี่2ใบ นะคะ นี่3ใบ นี่นะคะแล้วก็แคปไว้3ใบแคปไว้เลยจ้ะ แล้วก็เอามาดูในตัว4ใบนะคะนี่5ใบ แคปเลย6ใบแคปไปเลยจ้ะแคปไปเลย ได้ไม่ต้องเสียเวลา6ใบ7ใบแคปเลย8ใบแคปเลย9ใบแคปเลย10ใบอันนี้เป็นหวยสูตรชุดของหลวงพ่อพรนะคะให้ในชุดแรก ของอาจารย์โอเล่ป๊อบหลวงพ่อโอเล่ปู่โอเล่ค่ะ เนี่ยอาจารย์สมบัวใหญ่อ้าวแคปเลยมีแค่นี้แหละค่ะ อันนี้น้องนาคน้อยเนี่ยค่ะมีแค่นี้ค่ะ มีแค่นี้นะคะอ้าวนี่มีแค่นี้แหละค่ะ วันนี้วันที่10ดูว่าจะได้เลขมาจากไหนอีกนะ ขอทุกๆท่านโชคดีจ้าอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆของสาวดำนะคะช่องของสาวดำก็จะ ประมาณนี้แหละค่ะนะคะชัดเจนมีคลิป ไม่กี่คลิปแล้วก็มีเลขตั้งแต่วันเริ่มแรกที่ให้จนมาถึงวันออกดูว่ามันมีกี่ใบแค่นั้นแหละค่ะ ไม่เหมือนช่องอื่นๆที่ มีกัน 50-60 คลิปเลยทีเดียวนะคะ ของสาวดำก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ไม่ต้องจัดไม่ต้องซื้อนะคะ เราชอบตัวไหนแคปไว้ทีละใบทีละใบแล้วก็เอามาคัดดูว่าเราจะเอาตัวไหนไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ขอแนะนำให้ซื้อลอตเตอรี่ของรัฐบาลนะคะเพื่อที่เราจะได้สบายใจหวยถูกไปขึ้นรางวัลที่ไหนก็ขึ้นได้ ขอทุกท่านโชคดีนะคะ